ปีนี้เนื่องจากเราเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นปีเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าหนึ่งปีเราทำได้หกรอบ ปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ ปันผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลงทุนสิบบาทได้สิบสองบาทรวมรวมรวมต้น
อะไรนะครับ
อันเนี้ยนะครับเราอาจจะมาดูว่าปลายปีเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยเราเริ่มลงหุ้นเนี่ยนะครับ
อยู่ในรถ จะออกจากไหน เขาไม่ไม่รู้
กันประมาณสักเดือน
ลงหุ้นเหรอพฤศจิกาปีที่แล้ว
ปีเอาวิกาปีแล้วนะแล้วปีนี้เราเราทำได้แค่สามรอบ
ก็ทีนี้คุยก่อนว่าจะวางจะวาง วางแผนว่าจะปันผลอะไรยังไงแล้วค่อยจ่ายพฤศจิกาค่อยจ่าย
เพราะฉะนั้นคือถ้าเห็นเนี่ย
คุยกันก่อน
เราคุยกันก่อนถ้าเราดึงดึงเอาสินค้าของเราออกไปได้ปันผลมันยิ่งโต ใครถือหุ้นก็หวานหวานหมูละงานนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดกติกาเพราะเอิญเราผมก็ยังไม่รู้ว่าลุงมีมีข้อมูลอย่างนี้นะว่าคนที่สั่งซื้อปุ๋ยเป็นชื่ออะไรเพราะเอิญเนี่ยผมไม่อยากจะไปประกาศกติกาตรงนี้เพราะคนเคยสั่งเยอะห้าร้อยโลหกร้อยโลอยู่ดีๆก็ไปได้เงินปันผลจากการซื้อซื้อปุ๋ยเยอะมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันกติกากันวางตั้งแล้วเริ่มใหม่ แต่ขอร้องว่า ฉันใช้ตันเดียวแล้วฉันไปซื้อเก็บไว้ห้าตันเงี้ยไม่เอานะฮะเพราะสุดท้ายต้นทุนเขาก็จะจม ซื้อพอใช้ ยกเว้นนะคุณจะไปขายคนอื่นได้ ก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนกับผมไปซื้อของของน้องที่นะก็คือซื้อสตรอเบอรี่อบแห้งกิโลหนึ่งวางไว้กิโลละหกร้อย ซื้อโลหนึ่งหกร้อยถ้า บริษัท สมาชิกซื้อห้าร้อยบาทเนี่ยผมก็จะไปซื้อทำไมหกร้อยรู้จักกับน้องไหมซื้อให้หน่อย ผมซื้อซื้อปุ๊บผมซื้อผมจ่ายห้าร้อยจ่ายให้น้องเขาห้าร้อยน้องเขาไปลงได้ห้าร้อยแต่โทษทีครับในหนึ่งกิโลเนี่ยที่มันขายเนี่ยนะครับ มันได้อีกสามสิบบาท คือห้าร้อยที่จ่ายไปบริษัทเอาสี่ร้อยเจ็ดสิบเขาได้อีกสามสิบบาท ฟังแล้วเอ้ยก็ไม่เป็นไรก็ได้เงินเขาแต่เรามองมุมเราอ่ะผมไม่ต้องจ่ายหกร้อยผมจ่ายห้าร้อยใช่ไหม
ได้ลดร้อยแล้ว
เออผมลดร้อยนึงแล้วอ่ะส่วนเขาจะไปได้สามสิบบาทก็เรื่องของเขา อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเขาจะซื้อเข้ามาบอกพี่ไม่ต้องไปซื้อหรอกในร้าน ของโชว์มันหกร้อยบาทพี่มาซื้อหนูนี่ห้าร้อยเองโอ้ยห้าร้อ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 ย ทุกโลผมได้สามสิบบาท ทำไมผมจะไม่ขาย ถ้าขายได้ผมคงไม่ไปซื้อของสตรอเบอรี่มาตุนไว้ที่บ้านแน่ๆกินไม่หมด เป็นต้น
แปดเดือนครับอาจารย์ตั้งเป็นมาเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน มิถุนาแปดเดือนแปดเดือนก็คือเรื่องแบบเราเป็นเรื่องใหม่ๆมันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องท้าทายอ่ะจริงๆแล้วมีหลายคนบอกพัฒนาชุมชนอ่ะแล้วก็หน่วยงานต่างๆบอกว่ามันเป็นเรื่องท้าทายว่าระวังนะระวังนะด้วยเหตุใดอันเนี้ยผมก็เลยบอกอาจารย์เพิ่ม
คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้ลุงวี เนื่องจากว่าชาวบ้าน ไม่ใช่นักธุรกิจ ข้าราชการ ไม่ใช่นักธุรกิจ ผมเนี่ยอาจจะโชคดีตรงที่ได้รู้จักชาวบ้าน เป็นราชการแล้วก็รู้จักกับนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นเวลานักธุรกิจเขาทำอะไรเขาจะคิดมุมนี้
ยังไม่ได้
แต่ ข้าราชการคือมาส่งเสริม